สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาพูดคุยในเรื่องของ เงินการศึกษาบุตรของข้าราชการกันต่อนะครับ ในคลิปนี้เป็นเรื่องของอัตราเงิน การศึกษาบุตรในระดับอนุปริญญาหรือเทียบเท่าและในระดับ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวสนะครับ สามารถเบิกค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่นะครับ ตามหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่กคศูนย์ สี่ สอง สองจุดสาม ทับวสองห้าเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เขาได้กำหนด อัตราต่างๆไว้นะครับ ถ้าเป็นสถานศึกษาราชการเนี่ยนะครับ ในระดับอนุปริญญาหรือเทียบเท่าเนี่ยเขาให้เบิกจ่ายได้ไม่เกินปีการศึกษาละ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของเอกชนนะครับ ถ้าเป็น สถานศึกษาเอกชนเนี่ยหลักสูตรปวส หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิคหรือปวท เขาให้เบิกได้ครึ่งหนึ่งของจำนวนที่จ่ายจริงของค่าเล่าเรียนปีการศึกษาละไม่เกิน ในประเภทวิชาหรือสาขาดังนี้นะครับ วงเล็บหนึ่งก็คือช่างอุตสาหกรรมหรืออุตสาหกรรมเทคโนโลยี สารสนเทศและการสื่อสาร ทัศนศาสตร์ ไม่เกิน ปีการศึกษาละ สามหมื่น บาทนะครับ วงเล็บสอง พาณิชยกรรมหรือบริหารธุรกิจ ศิลปหัตถกรรม ศิลปกรรม เกษตรกรรม เกษตรศาสตร์ คหกรรม คหกรรมศาสตร์ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ตรงนี้เบิกได้ไม่เกินปีการศึกษาละ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สำหรับรายละเอียดของสาขาวิชาตามประเภทวิชา หรือสายวิชาของหลักสูตรที่กำหนดดังกล่าวเนี่ยให้เป็นไปตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้อนุญาตให้สถานศึกษาเอกชนทำการเปิดสอนในสาขา วิชานั้นๆนะครับ นี่คือในหลักสูตรระดับอนุปริญญาหรือเทียบเท่าหลักสูตรระดับปวส หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงและหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิคหรือปวทนั่นเองนะครับ